รอบสอง เอาละนะ ซอสมะเขือเทศจะมีประโยชน์อะไรถ้าไม่ได้เอามาจิ้มอย่างอื่น รู้แล้ว เดี๋ยวกลับมา เปิดของตัวเองบ้างดีกว่า เค้กก้อนใหญ่ให้ฉันงั้นหรอ เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงล่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย โดนมุกซอสมะเขือเทศเล่นซะแล้ว ค่อยรู้สึกดีขึ้นหน่อย ทำความสะอาดเจ้านี่ก่อนดีกว่า อร่อย เธอมีอารมณ์ขันแบบป่วยๆนะ แต่ฉันก็มีวันเกิดให้ฉลอง แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าจะต้องขอพรอะไร มันจะปลอดภัยไหมถ้าฉันจะเปิดหน้ากาก มันดีกว่าที่เคยจินตนาการอีก สงสัยว่ามันทำมาจากชีสจริงๆหรือเปล่า ถ่ายเซลฟี่กันไหม นี่ต้องได้ไลค์เยอะแน่เลย dance party บนดวงจันทร์แบบจัดเต็ม เจ๋งไปเลย เดี๋ยวนะ เค้กหายไปไหน แคลร์ เฮ้ นั่นเค้กของฉันนะ ก็ฉันหิวนี่นา แล้วขอพรนี้มันต้องใช้เวลานานขนาดไหนกัน เดี๋ยวเธอก็ให้อภัยเองแหละ
รอบนี้ดูเหมือนระเบิดพร้อมลงแล้ว ต้องลองมาสักหน่อยละ อืม สายไหมคือดีที่สุด โอ้เย่หนึ่ง สอง สาม เริ่ม ฮ่า สายไหมจะหดลงในปากคุณ งั้นทำไมไม่กินในคำเดียวไปเลยล่ะ เหมือนลูกบอลสายไหมอันใหญ่เลย ลูกบอลสายไหมสีชมพูแสนอร่อย เข้าปากไปเลยแคลร์ อืมอืมอืม เธอกินหมดแล้วเหรอนั่น เจ้าสายไหมโง่ พร้อมนะ พิซซ่า ดูชีสที่น่าอร่อยนั่นสิ ให้กินหมดนี่ยังได้เลย ฉันพร้อมแล้ว นั่นจะทำให้เธอช้าลงนะสาวน้อย เอาล่ะ เริ่ม แคลร์ใช้ส้อมกับมีดในการกิน เข้าปากไปแล้ว ส่วนเอมิลี่นั้น ใครเริ่มกินพิซซ่าจากตรงกลางกันอะไม่เห็นเป็นไรเลย โทษที ระวังชีสกระเด็นใส่นะ วิธีนี้จะเข้าท่าเหรอ หรือวิธีม้วนของเอมิลี่จะดีกว่า ดูที่เธอทำสิ ตอนนี้ผ่านไป สามสิบ วินาทีแล้ว ฉันไม่กังวลหรอก ฉันก็เหมือนกัน อ๋อเหรอ ฉันต้องชนะแน่ ม้วนให้เร็วหน่อยนะ ถึงส่วนกรอบแล้ว โอ้ไม่ เอมิลี่ใกล้หมดแล้ว และไม่ถึงนาที แคลร์ก็เป็นแชมป์พิซซ่าของเรา โทษทีนะเอม ฉันเพิ่งกินพิซซ่าทั้งหมดไป โอ้ มีอะไรติดอยู่หรือเปล่า เธอเอาก่อนเลยจูลี่ เยี่ยม พิซซ่าน่ากินหนึ่งชิ้น และฉันชอบมันเพราะว่ามีผักเยอะแยะเลย หวังว่าจะอร่อยเหมือนหน้าตานะ แต่ฉันเป็นคนชอบเริ่มกินตั้งแต่ตรงขอบก่อนแฮะ โอ้เย่ต้องแบบนี้ นี่มันอร่อยจังเลยอะ ช่างเป็นขอบที่อร่อยเวอร์ เอ้ยพอแล้วล่ะ เดี๋ยวนะ กินแค่ขอบเหรอ น่าสนใจแฮะ มาม่าเห็ดเหรอ ฉันต้องกินแบบดิบๆเหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันพร้อมลองอะไรใหม่ๆเสมอแหละ ไม่นะแคลร์ ทำไมแกะห่อแบบนั้นเล่า ต้องจบลงที่เศษมาม่าตามเคยสินะ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าจะเป็นแบบเนี้ย ทำไงล่ะทีเนี้ย จะสนุกเกินไปแล้ว ฉันยิ่งหิวอยู่เลย โชคดีที่ฉันมีอีกห่อเหลืออยู่ <gasps> ไม่ ใช่แล้ว มาม่าระเบิดไปอีกรอบ บอกแล้วไงว่าอย่าทำแบบนี้ ก็นะ เธอได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันเลย พร้อมไหม เปิดเลย ทั้งสองนี้ต่างกันเลยใช่ไหมอ่ะ ฉันโชคดีจริงๆรอบนี้ โชคดีอะไรล่ะ ฉันอยากเขวี้ยงบลูชีสนี่ทิ้งชะมัด อาหารกลมๆเนี่ยดีที่สุดเลย ดูสายรุ้งที่โรยนี่สิ ใช่แล้วสุดยอด บ้าจริง รสชาติเหมือนสวรรค์เลย ฉันมีไอเดียแล้ว ถ้าไม่ได้กลิ่นก็อาจจะให้กินเข้าไปได้ เอาล่ะ เจ้าชีสเหม็น มาลุยกันเลย เฮ้ย ฉันไม่ได้รสชาติอะไรเลยอะ ส่วนจูลี่เนี่ยรับรสชาติไปเต็มๆ ยัดมันเข้าไปทั้งอันเลย ยังอยากกินอยู่เลยแฮะ ฮัลโหล ส่งอีกกล่องมาให้หน่อยนะคะ ฮะ โอ้พระเจ้า นี่เป็นวันที่สุดยอดไปเลย ไหนดูซิเราได้อะไรมา น่ากินใช่ไหมล่ะ คิดว่าฉันจะกินได้เร็วแค่ไหน เออ ขอให้ฉันสักชิ้นนะ เออ แคลร์ มีตัวอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อ้า อย่าทำพวกเรานะ อยากได้อะไรเอาไปเลย หนูต้องคู่กับชีสของมันไง ไหนดูซิเหลืออะไรต้องทำอีกบ้าง การตกแต่งเรียบร้อย สักคำคงไม่เป็นไรนะ ของว่างเรียบร้อย แล้วเรื่องดนตรีล่ะ มันติดหรือยังน่ะ ทำไมไม่ดังเลยอ่ะ ถ้าเปิดเพลงไม่ได้จะจัดปาร์ตี้ได้ยังไง ไม่เอาน่ะ ติดเถอะนะ จบการปาร์ตี้ฉัน เตรียมทุกอย่างหมดแล้วจะมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย น่าเศร้าจริงๆ แต่เจ้านี่มันพอจะช่วยเพิ่มเสียงได้ไหมนะ แก้วกระดาษก็ด้วย มาทำลำโพงสเตอริโอด้วยแกนกระดาษทิชชู่กันเถอะ เอาเทปกาวมา แล้วแปะให้ทั่วแกนกระดาษ จากนั้นเจาะช่องสี่เหลี่ยมตรงกลาง แล้วก็นำแก้วกระดาษมา ตัดเป็นช่องวงกลมแบบนี้ ทีนี้ก็ประกอบเข้าด้วยกัน มันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้ สุดท้ายก็วางโทรศัพท์เข้าไปแล้วก็กดปุ่ม play ได้เลย นี่แหละความหวังสุดท้ายของฉัน และในที่สุดงานปาร์ตี้ของเบลล่าคืนนี้ก็ไม่ถูกยกเลิก เฮ้ย เก็บแรงเอาไว้เต้นคืนนี้ก่อนดีกว่าไหม สนุกกับปาร์ตี้ก่อนนอนก็ได้เช่นกัน ทีวีเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย ปลั๊กหลุดหรือไงกันนะ ไหนดูหน่อยสิ ไม่รู้สิ สงสัยอะไรจะช็อตละมั้ง แล้วทีนี้จะดูทีวีกันยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ เราดูทีวีได้โดยไม่ต้องใช้ทีวีเลยล่ะ สนไหมล่ะ ได้เวลามาคิดสร้างสรรค์นอกกล่องกันแล้ว แต่ก่อนอื่นต้องเอาของออกไปก่อน Yes ดูสิฟันของฉันใหญ่เริ่มเลย โอเค มาลงมือกันเถอะ ที่ด้านนี้วาดรูให้พอดีกับขนาดเลนส์แว่นขยาย เราค่อยๆใช้คัตเตอร์ตัดให้ดี ตรงนี้เราก็จะเอาเลนส์มาติดไว้ โดยการใช้กาวร้อนติดให้อยู่กับที่ พลิกกล่องกลับมา เราใช้คลิปหนีบกระดาษสองตัวงอให้เป็นแบบนี้ เพื่อทำเป็นขาตั้งให้กับมือถือของคุณ ปิดฝากล่องลงไปเรียบร้อย แค่นี้คุณก็จะได้เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ของตัวเอง ดูสิยังกับเธอจะปีนเขาเลยเนาะ ฉันชอบฉากนี้ที่สุดเลย แค่นี้ปาร์ตี้ก่อนนอนของคุณก็ไม่สะดุดอีกแล้ว ค่อยคุยกันทีหลังนะ น้ำผลไม้นี่ดีสุดๆ อ่า เฮ้ยวิกกี้ ฉันไม่คิดเลยว่าจะกระหายน้ำขนาดเนี้ย เธอเทน้ำผลไม้ให้หน่อยได้ไหม ดูเหมือนฉันจะดื่มหมดไปแล้วนะ โทษทีวิกกี้ แต่มันหมดแล้วอ่ะ แต่ฉันกระหายน้ำสุดๆเลยนะ ฉันไม่รู้จะว่าไงเหมือนกัน แอปเปิลเหรอ รอเดี๋ยวนะวิกกี้ ได้แล้ว ฉันขอเวลาสักหน่อยได้ไหมโอเค อันดับแรกให้ใส่แอปเปิลไม่กี่ชิ้นไว้ในช่องแช่แข็ง หา แค่รอเดี๋ยวนะ ทำอะไรไปก่อนโอเคไหม และเดี๋ยวจะมาขอบคุณฉันทีหลัง แล้วตอนนี้ก็รอ ดนตรีช่วยให้เวลาผ่านไปได้เสมอ ฉันจะไปจัดการเธอเจ้าแอปเปิล เกือบได้เวลาแล้ว ในนั้นเป็นยังไงบ้างจ๊ะแอปเปิล อ่า แข็งเลยเอาแล้วนะ เมื่อน้ำแข็งเริ่มละลาย คุณจะสังเกตว่ามันนิ่มลงเล็กน้อย นั่นหมายถึงได้เวลาที่จะเริ่มมีน้ำออกมาแล้ว แล้วก็ใช้มือเปล่าของคุณเลย แค่นั้นเอง ดูน้ำผลไม้ที่น่าอร่อยพวกนี้สิ ไม่มีอะไรจะสดชื่นเท่าน้ำแอปเปิลอีกแล้วจริงไหม วิกกี้ต้องชอบแน่นอน ดื่มให้ฉันหน่อย โอ้พระเจ้าเบลล่า ดูน่าอร่อยสุดๆเลย ฉันชอบน้ำผลไม้คั้นสดๆที่สุด สดชื่นที่สุดตลอดกาลจริงๆ เราจะไม่มีทางไปซื้อน้ำผลไม้ที่ร้านอีกต่อไป